ลงทุนในหวย กับลงทุนในสลาก แบบไหนดีนะ สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะปูจะมาพูดถึงสลากหวยกับสลากธนาคาร เราจะเลือกลงทุนแบบไหนดีหรือเล่นแบบไหนดี ทีนี้เราลองมาดูค่ะสลากหวย ซึ่งปูเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ซื้อเหมือนกันทุกงวดงวดละใบเผื่อว่าดวงเข้าจะคิดแบบนี้ก็จะได้ถูกรางวัลนะคะหวย1ใบลองมาดูค่ะ80 บาท <laughs> อย่าเพิ่งยิ้มนะคะหวย1ใบราคา80 บาทลองมาดูค่ะ1ชุดจะมี1ล้านใบแต่ละชุดค่ะเขาจะมีรางวัลทั้งหมด 14,168 รางวัล รวมหมดเลยนะรางวัลทุกรางวัลเลยนะคะรวมเป็นเงินทั้งหมด48 ล้านบาทนี่นะคะทีนี้เขาไม่ได้จำหน่ายแค่1ล้านใบค่ะเขาจำหน่ายทั้งหมด100ชุด100ล้านใบเท่ากับ480ล้านบาทค่ะ สูงอยู่นะคะ มาดูโอกาสความน่าจะเป็นซึ่งในเว็บของ Google นะคะก็มีการ ทำเรื่องนี้ไว้เหมือนกันว่าถ้าหวยโอกาสความน่าจะเป็นจะเป็นอย่างไรซึ่งปุ๊กก็อิงจากในนั้นเหมือนกันนะคะลองมาดูค่ะโอกาสในการถูกรางวัลที่1 6ล้านถ้าเราลงซื้อหวยแต่ละงวด80 บาท15 วันลุ้นเลยค่ะ80 บาทนะคะเรามีโอกาสในการถูกรางวัลที่1ความน่าจะเป็นอยู่ที่ 0.0001% ค่ะ 0.0001% ค่ะที่เราจะถูก6ล้านบาทแต่มันไม่ได้มีรางวัลเดียวลองมาดูค่ะ1ชุดเนี่ยมีรางวัลแน่ๆมีแน่ๆเลย173ใบ1ชุดก็คือ1ล้านใบ มีรางวัลแน่ๆ173นะคะ173ใบความน่าจะเป็นในการถูกรางวัลทุกรางวัลเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่1 2 3ข้างเคียง3ตัวหน้า3ตัวหลังรวมมาหมดเลยความน่าจะเป็นในการถูกรางวัลค่ะอยู่ที่ 1.4168% ไอ้80 บาทของเราหรือของปูเนี่ยค่ะ มีความน่าจะเป็นในการถูกรางวัลอะไรต่างๆของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1.4168% ค่ะและความน่าจะเป็นที่จะไม่ถูกรางวัลเลยถึง 98.5 นะคะ 832% ซึ่งปูเองนะคะก็ไม่ได้อยู่ความน่าจะเป็นที่ถูกนะคะอยู่ในความน่าจะเป็นไม่ถูกนะคะใน 98% นะคะเดือนหนึ่งก็ไม่ได้ซื้อแค่งวดเดียวซื้อ2งวดนะคะวันที่1กับวันที่16เล่นงวดก็160 บาทก็อยู่ในกลุ่ม 98% อันนี้คือสลากหรือหวยแต่มันใช้เงินน้อยแล้วมันมีโอกาสที่จะถูกรางวัลต่างๆได้มากนะคะทีนี้ลองมาดูสลาก ที่เป็นธนาคาร ซึ่งจะมีออมสินกับธกส แต่ละรุ่นค่ะ ราคาต่อหน่วยไม่เท่ากัน ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะคะ ถ้าเป็นออมสินดิจิทัลค่ะ 1 ปี ตอนนี้ยังมีจำหน่ายอยู่เป็นดิจิทัลนะคะ กับออมสินดิจิทัล 2 ปี ถ้าเป็น 1 ปีเนี่ยเขาก็จะอิงรางวัลทุกวันที่ 16 ดังนั้นถ้าฝาก 1 ปี เขาขายหน่วยอยู่หน่วยละ 20 บาท ถ้าใช้เงิน 80 บาท เท่ากับหวยลอตเตอรี่ จะซื้อได้ทั้งหมด 4 หน่วย 4 หน่วยนะคะ 80 บาท ครบ 1 ปี ถ้าไม่ถูกรางวัลอะไรเลยใน 12 เดือนที่ผ่านมา 80 บาทยังอยู่ค่ะ แต่ถ้าในระหว่างนั้นนะคะ เราก็มีโอกาสได้มากกว่า 80 บาทไหมคะ มีโอกาสค่ะ จากการถูกรางวัล 12 งวด แต่ถ้าไม่ถูกเงินเราก็ยังอยู่ ส่วนสำหรับดิจิทัลค่ะ 2 ปี มีโอกาสก็คือฝากไว้ 2 ปีทิ้งไว้เลยนะคะ ซึ่งดิจิทัลเขาจะขายหน่วยละ100สมมติปูซื้อหน่วยเดียว แล้วทิ้งเงินไว้เลย 2 ปี เงิน 100 ปูยังอยู่ค่ะ แล้วได้ดอกเบี้ยมาอีก 0.10% และมีโอกาสถูกรางวัลค่ะลุ้นรางวัล 24 งวด เดือนละงวด เดือนละงวดค่ะ อันนี้คือออมสิน ส่วนธกสค่ะ ที่เป็นชุดล่าสุดกำลังจะออกใน 6-7 มิถุนายนนี้ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะคะ เป็นชุดเกษตรมั่นคง7ซึ่งฝาก 3 ปีค่ะ ขายหน่วยละ 100 เหมือนกัน สมมติเงิน 100 ปุ๊ทิ้งไว้เลย 3 ปี ครบ 3 ปีค่ะ ปูได้ 100 บวกด้วยดอกเบี้ยค่ะ 0.060 ต่อปีเงินต้นยังอยู่ดอกเบี้ยได้มา และมีโอกาสค่ะลุ้นรางวัล โดยอิงจาก รางวัลหวยลอตเตอรี่รัฐบาลค่ะ 36 งวด ก็ลองดูนะคะว่าถ้าเราจะซื้อสลากธนาคารเงินต้นยังอยู่ ถ้าเป็นระยะยาว 2 ปี 3 ปี จะบวกดอกเบี้ยกลับมาด้วย แล้วก็มีโอกาสถูกรางวัลด้วย แต่ถ้าไม่ถูกรางวัลเงินยังอยู่ แต่ถ้าเป็นหวยสลากหวยนะคะ มันก็มีโอกาสรางวัลเยอะมากกว่า แต่ถ้าไม่ถูกรางวัลอยู่ในกลุ่ม 98% ก็คือเงินตรงเงินต้นไม่เหลือเลยก็ลองดูนะคะว่าเราจะชอบนะคะ ลงในสลากหวย หรือลงในสลากธกส.ออมสินของธนาคารดี ก็ลองเลือกดูตามความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ